สวัสดีครับ ผมอาจารย์เทียนชัย ชามะสนนะครับ วันนี้ก็จะเป็น เรื่องต่อจากสมการกำลังสองนะครับ ที่เราเรียนกันไปครั้งที่แล้ว เมื่อเราพิจารณาสูตรนะครับ x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสอง ลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ เนี่ย นะครับ เราจะพบว่ากรณีลงรูทตรงนี้เนี่ย นะครับ มันจะทำให้เกิด นะครับสามกรณี กรณีที่หนึ่ง b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี มากกว่าศูนย์ สมการกำลังสองคุณจะพบว่ามีสองคำตอบ นะครับ เพราะมีบวกค่านี้คำตอบหนึ่งลบค่านี้คำตอบหนึ่งจะมีสองคำตอบนะครับ เหมือนตัวอย่างที่เราทำไปครั้งที่แล้ว นะครับ แต่ถ้าเกิด b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี เนี่ยเท่ากับศูนย์ สมการนี้จะมีคำตอบเดียวนะครับ เพราะว่าในตรงนี้เนี่ยพอเป็นศูนย์ปั๊บเนี่ยคุณจะได้แค่ลบ b ส่วน สอง เอ แค่เพียงคำตอบเดียวคือลบ b ส่วน สอง เอ คุณจะไม่มีคำตอบอื่นนะครับ แต่ถ้าเกิดปรากฏว่า คุณได้ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี น้อยกว่าศูนย์ หมายความว่าในรูทเนี่ยติดลบ ซึ่งเราเรียนมาแล้วว่าในรูทเนี่ยนะครับไม่มีทางติดลบนะครับ ถ้าติดลบเนี่ยคุณก็จะไม่สามารถหาคำตอบที่เป็นจำนวนจริงได้ เพราะในระบบจำนวนจริงเนี่ยไม่มีรูทติดลบนะครับ ถ้า b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี น้อยกว่าศูนย์ แสดงว่าตรงนี้ติดลบ หมายความว่าไม่มีคำตอบของ นะครับ สมการกำลังสองหรือไม่มีคำตอบที่เป็นจำนวนจริง นะครับอ่ะลองมาดูตัวอย่างกันนะครับ x กำลังสองลบ หก x บวกเก้าเท่ากับศูนย์ คุณจะพบว่า a เนี่ยเป็นหนึ่ง b เป็นลบหกนะครับ c เป็น นะครับ c เป็นเก้า นะครับ c เป็นเก้า นะครับ โทษทีนะครับ c เป็นเก้า เพราะฉะนั้น b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี เท่ากับ b กำลังสองคือลบหกกำลังสองลบสี่ a คือหนึ่ง c คือเก้าคุณจะได้ว่าสามสิบหกนะครับลบหกกำลังสองคือสามสิบหกลบ สี่ เก้า สามหกลบสามหกเท่ากับศูนย์แสดงว่าสมการนี้มีแค่หนึ่งคำตอบ นะครับ ถ้าคุณลองแยกตัวประกอบดูเนี่ยคุณก็จะได้แค่ สามเป็นคำตอบคำตอบเดียวนะครับ มาดูอันต่อไปนะครับ สมการต่อไปนะครับ x กำลังสองลบ สี่ x ลบห้า a เป็นหนึ่ง b เป็นลบสี่ c เป็นลบห้าคุณจะพบว่า b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี b กำลังสองคือลบสี่กำลังสอง ลบสี่ a คือหนึ่ง c คือลบห้า นะครับ คุณจะได้ลบสี่กำลังสองคือสิบหก นะครับ สี่คูณลบห้า นะครับ เป็นลบยี่สิบคูณลบก็เป็นบวกยี่สิบ คุณจะปรากฏว่าคุณได้สามสิบหก สามสิบหกหมายความว่า สามสิบหกมากกว่าศูนย์ไหมครับ มากกว่าศูนย์แสดงว่าสมการนี้ ก็จะมีสองคำตอบ นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือการวิเคราะห์นะครับ ไม่ยาก ต่อนะครับ คุณลองดูสมการนี้ x กำลังสองบวก สอง x บวก สาม a เป็น หนึ่ง b เป็น สอง c เป็น สาม แล้วคุณก็แทนไป b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี b กำลังสองคือ สองกำลังสองลบ สี่ a ก็คือ หนึ่ง c คือ สาม คุณได้ สี่ลบสิบสอง ก็เป็นติดลบ แปด ซึ่งมันน้อยกว่า ศูนย์ น้อยกว่า ศูนย์ แสดงสมการนี้ไม่มีคำตอบที่เป็นจำนวนจริงนะครับ เพราะฉะนั้นคุณสามารถวิเคราะห์นะครับ สมการออกมาได้นะครับ สามรูปแบบนะครับ จาก b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ถ้า b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี มากกว่า ศูนย์ สมการนั้นย่อมมี สองคำตอบนะครับ ถ้า b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี เท่ากับ ศูนย์ สมการนั้นมีเพียงคำตอบเดียวเท่านั้น และคำตอบนั้นคือลบ b ส่วน สอง a แต่ถ้าสมการเป็น b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี น้อยกว่า ศูนย์ หมายความว่าในรูทคุณติดลบนะครับ เพราะฉะนั้นสมการนี้จะไม่มีคำตอบนะครับ